ยังไม่รู้จะแอมกี่ทีแล้วล่ะครูอะ
เด็กชายเอกวันเข็มทองคำ เด็กชายณัฐสรภูลเลิศ เด็กชายกฤตเมธศรีวิเชียร เด็กชายสิทธิพลคมสัน เด็กชายณประคันเหมือนวง เด็กชายเพชรกล้าสร้อยสว่าง เด็กชายอธิวรารีระหะเกรียงไกร เด็กชายนพแก้วนักรบ เด็กชายปัทวีโอชาผล เด็กหญิงนันทิตาจันทริศ
เดินมาสิลูก
เด็กหญิงปรยาดีล้น เด็กหญิงเปมิกาปิ่นทอง เด็กหญิงทันชนกกรอบทอง เด็กหญิงนิชาสำอาง เด็กหญิงธนัชยาเสมอการ เด็กหญิงเกวลินเพ็งพเดิม เด็กหญิงรัชนีกรทางตรง
ไม่โค้งอะพลอย
เอาใหม่พลอยถอยมาลูก เด็กหญิงรัชนีกรทางตรง เด็กหญิงปวลิสาสำอาง
ทำไม่ถูกเลยนะพลอย
เด็กหญิงพิชยธิดารัตนมานะ เด็กชายณัฐพลบุญกิจ และเด็กชายรัชตะเกตหิรัญ